คลิปนี้ก็เฮฮากันเนาะพี่น้อง
ใหญ่เลยครับใหญ่เลยอืมเป็นอะไรสมิน
เออ
แซ่บบ่
แซ่บ
น้องมิน
นี่เจ้าก็บ่กินเบื้องอันบักพร้าวมันน่ะ
น้องมินมักรสชาติหยังน้องมิน
เบื้องใจมันน่ะ
มันช็อกโกแลต
โอ
โอ้
ผิดพ้ลาดเนาะเบาตัวบี้เนาะ
ช็อกโกแลตเนี่ยโอ้ยเจ้านี่
บาตบี้แหละคิดว่าเพิ่นมักมะพร้าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายเนาะวันนี้เนาะสาวหลายก็มากับทีมงานคือเก่าเนาะก็มีผู้ใหญ่ทางเบาตูบี้เนาะเพิ่นให้เงินมาซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องมิ้นเนาะก็ผ่านไปหลายมื้อพอสมควรเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาเซอร์ไพรส์ย้อนหลังเนาะพี่น้อง แต่ว่าทางน้องมิ้นเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิมีคนมาเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิมีสีหน้าท่าทางเป็นจั่งใดดีใจบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเราก็มาลุ้นนำกันเลยเนาะพี่น้องก็สิพาเป็นกล้องหลังไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะ ที่เบาตัวบี้
ครับบริมา
โอ้ยสบายดีสบ
สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟซี
สวอะไร
โดย
อืม
โอ
เอาใส่เอาใส่เอาใส่
้
อ่า
ไปเซอร์ไพรส์น้องมิ่น
มีอยู่เฮือนอยู่บ่อะไรบัดนี้ อยู่อยู่บ่
จาก
น่าสิยังบ่ทันตื่นเบาตัวบี้
จากอยู่บ่อยู่
อ๋อ อืม
อือหือ
สาวมิ่นเนาะพี่น้อง
ได้แล้วบัดนี้
อืม
เรียนเลยบัดนี้
เบาตัวบี้ปักเป็นอยู่บ่นี่เนาะ
เป็นแล้ว
<laughs>
ฟังจากแอนสบาย
เบิดโลด
หมดเลยบ่ ฟังแต่วันนี้บ่
ถ้าว่า ถ้าว่าตามอายุนี่เทียนเจ้าข้อยว่าสิบ่พออายุน้องมิ้นดอกคันว่าตามอายุใส่เบิดโลด
อืม
<laughs> ใส่เบิดเลย มีเท่าไรใส่ให้หมด อื้อหือ เป็นเค้กมะพร้าวเนาะเบาตัวบี้
โดย
มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าสีหน้าเพิ่นสิเป็นจั่งใดสิตื่นเต้นดีใจร้องไห้หรือว่าหัวเราะเนาะเพราะว่าเราก็บ่ได้บอกเพิ่น
โอเคขนาดแล้วเข้าไปห้องพร้อมกันเลยเนาะว่าเพิ่นอยู่ใน
โดย
อย่าเผาอย่าเผาไปแม่งแม่น
เฮือนบ่ได้นะพี่น้อง
อย่าเผาอย่าเผาแป๊บนึงค่ะ อันนี้เราไปพูดบ่
โอ้ลมเนาะ
อันนี้เราไปพูดบอกว่ามันมีเซอร์ไพรส์บอกบอกตรงนี้
โดยยังบ่ฮู้เพราะว่ายังบ่ได้บอกเพิ่นยังบ่ได้บอกเพิ่นล่วงหน้าว่าเราสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นเด้
เออแล้วก็ ทางสาวกึ่ม แม่ทางสาวกึ่มก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะฝากเงินมาให้น้องเนาะพันห้าร้อยบาทเนาะพี่น้อง
โดย
แล้วก็สิไปเซอร์ไพรส์พร้อมกันเลยเป็นค่าแบบเราก็โชคดีเนาะ
โดย
ทางก็ฝากมาเมื่อนี้แต่ว่าของบอกตัวบี้เนี่ยฝากไว้มือแล้วแต่เขายังบ่ได้มาเนาะ
แม่
โอเคปะขับเลย
โอเค อืมสิบ่รับบ่
เอาวางสิแล้ว
อยู่อยู่บ่เนาะ
อยู่อยู่บ่เจอจะนอนแล้วบ่ตอนนี้
คนสิมาเซอร์ไพรส์น้องมิ้น
อืม อยู่ไสเด้ซั่น
โอ้เพิ่นนอนเอาลูกเอาหลานอยู่เนาะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ให้เป่าบันสองคนโอ้น้องนี่
เอาไผเป่า
ให้เป่าบันสองคนน้อยนี่บ่หรือว่าเจ้า
อธิษฐานเลยบ่
อธิษฐาน
อ่าโอ้เอาหลานบ่
แม่น
โอ้ลูกไฟลูกเจ้าบ่
ลูกเอื้อย
โอ้คิดว่าลูกเจ้าอ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องมีเพิ่นผู้อยู่บ่นี่เนาะ
โอ้วันเกิดหลานน้อยบ่เบาตัวบี้นี่
บ่มันเกิดซามินเพิ่น
โอ้ข่อยนึกว่าวันเกิดหลานน้อย
โอ้มาย้อนหลังให้เพิ่นมันเกิดเพิ่นตั้งแต่วันที่เจ็ด
โอ้ข่อยก็
ก็ที่เท่าไรเลย
ที่สิบสี่
สิบสี่
ข่อยก็ลืมเนาะคิดว่ามันผ่านไปแล้วคิดว่า
สิบสี่
คิดว่ามันเกิดหลานน้อยได้นี่
โอ้มันเกิดซามินแม่เราซามินโอ้ตั้งแต่วันที่เจ็ดวันเกิด
แม่แม่วันที่เจ็ด
อืมเดี๋ยวสามินได้เป่าเค้กหรือบ่วันที่เจ็ดน่ะ
บ่
คือนี้ค่ะว่าเพื่อนสิพาไปเป่าเค้กก่อนย้ำหาบริมาหาเลยบอก
จะมาแต่ว่าเราเราเราแบบว่าเราบ่ได้มามื้อนั้น
เป็นไงดีใจอยู่บ่
ดีใจ
คือที่ว่าสินมีคนมาเซอร์ไพรส์
บ่
มีนางน้อยนี่เพิ่นเบิ่งบ่ตัวนี้
<laughs>
เนาะ
เนี่ย
จ้ะบ่เด้อ
อืม
บ่ขึ้นละลายมือเลยเนาะเป็นผิดเลยได้บ่ตะบีเลยบ่
โดยกลับที่ว่าทิศแน่นอนเต็มที่เจ็ดนี่ก็สิบสี่เจ็ดมื้อ
โอ้ครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะ
แม่
โอ้
เจ็ดมื้อ
บ่ตะบีก็บ่ได้บอกเขาคือคือกันว่าสิมีมาเซอร์ไพรส์บ่ได้บอกได้นี่
โดยเพราะว่ามื้อหน้าซับวาซิมาตั้งแต่พร้อมๆกันกับซับกึ่มพาอ่าสมินไปอันหาป้าบ่มื้อหน้าผู้แหละแต่ว่าตัวบี
มาแต่มื้อนะ
คาเวีย
โอ้เนาะเบาตัวบี้
ข้าวข้าวห้านซอยแม่ก็เลยบ่ได้มาว่ามื้อนะมื้อนี้ก็เออมีโอกาสมาเนาะอ่ามาเซอร์ไพรส์เพิ่นจ้าแต่เกิดมาก็มีคนมาเซอร์ไพรส์อยู่บ่สมิน
บ่
บ่เคยโอ้อืมไปดีน้องล่ะเออจักปีแหละอันนี้
แต่ว่า
แปดเดือน
เดี๋ยวสบายดี
แปดเดือน
เพิ่นสิให้เดี๋ยวเพิ่นอยากเจ้าให้บ่
โอ้อ่า
เอาร้านก่อน
ลงสวนไปเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
ไปถางเนี่ยอันอันนี้ถอนหญ้าซื่อ
ถอนหญ้าอีกถอนหญ้ายังบ่เบิดบ่มันขึ้นมาอีก
ๆโดย
เดี๋ยวว่าบ่าวตะบี้ก็มาเซอร์ไพรส์เพิ่นก่อนเนาะ
นี่เขาก็สิปลูกผักเอา
แม่น
ที่เธอเขามาทันเวลาเนาะฉันไม่ไปอยู่สวนคนแรก
แต่แม่น
ไปอยู่สวนแน่
ไปตามหาตัวอยู่สวนไหมเนาะ
โดยให้แต่มาทันเพิ่น
เป็นมี เอฟ ซี แชทหาไลน์อยู่บ่น้องมิ้น
โดยกับพอมี พอมีอยู่
พอมี
โดย
เป็นจังไดมีคนจริงใจมีหยังหลายอยู่บ่จังได
มันก็เพิ่ง
<laughs> เว้ายากเนาะเพิ่นก็
บอกยากบ่ ย่านเพิ่นบ่จริงใจปานใดสิว่าว่าจริงใจบัดย่านเพิ่นบ่จริงใจเนาะ ปกติน้องมิ้นแหละเพิ่นก็
เป็นจังไดน้องมิ้น มีคนจริงใจเป็นจังได
ก็สิว่ามีอยู่ก็คือสิแนวใดเนาะ
พอดีเว้ายากบ่
โดย
อืม
เพราะว่าเราก็ยังตกลงบ่ได้ว่า เราสิผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้หั้นนะ
อืม
อ่ะซะไปกินเค้กก่อนบ่ซะบ่
ไป
ว่าเดี๋ยวเค้กมัน
กันยาก
แม่ยันเค้กละลายเนาะ
ละลาย
แมงวันโถแมงวันมาตก
โดย
ให้น้องมิ้นเป็นคนตัดเค้กเนาะ
ย้านเราคาเวียก
อืมเค้กก็เป็นตากินขนาดเนาะเบาตัววี่โอ้ขาวงามคือคนเลยเนาะ
โดย แม่นเค้กบ่ โอ
แม่น้ เจ้าหมายถึงหยังซะ
เอาจันวานเค้ก
เอาก็เค้ก
ละลายเนาะ
โอ้ละลายเลยเค้ก
มันคือละลายไว้เสียสลาย
อืม
อ้าวลืมเอา
มันอาจจะร้อนเนาะเพราะว่าอากาศมันนี่มัน
แม่นแม่น
แดด แดดแห้งนะพี่น้องมื้อนี้ก็ มันอาจจะร้อนแล้วมันก็ละลาย
อืม
ว่าเฮาหาก็ซื้อมาแล้วก็
แม่น
ออกมาเลย
นี่ขนาดว่าแม่นเค้กกะเล่มนี่เนาะเค้กธรรมดา
แม่น
เละเลย
มะพร้าว
แต่แซ่บอีหลีเนาะโอ้ไปสิกินเอ้าบาตบี้ขอชิมก่อนนะซะเด้
อืมอาซีไม่ค่อยเบิ่งดูเบาตัววี่ว่ารสชาติ
ค่ะค่ะบาตูบี
ว่ารสชาติเจ้าเลือกมันเป็นจังไดอาซีไม่ค่อยเบิ่งก่อน
ว่าสิให้ข้อยชิมก่อน
น้องมีดหลังจากออกจากเวียกกูมื้อนี้เองกูมื้อนี้
เด้
คุมื้อนี้
อ่าคำใหญ่
มีแต่เฮ็ดสวน
คำใหญ่ๆบ่
ปลูกผัก
ๆโดย
โดย
อืมโอ้ย
ปลูกผักซอยแม่
โดย
ไปวันๆรายได้มื้อหนึ่งซอยน้องเมนคือเก่าบ่จักพัน
แม่น
เอาอีกคำอีกคำ
ยังยังบ่ได้แหล้วเพราะว่าผักก็ยัง
อืม หวานพี่น้อง
เรายังบ่ได้เริ่มปลูกเด้
แบบว่ามันฮักก็เริ่มคุดนาน
ยอด
โดย
คนฮักก็เศร้าเนาะ
แม่น
อืมตอนมะพร้าวนี่สลาย
อืมของแท้เนาะ
เนาะพี่น้องตอนมะพร้าว
คนฮักก็เศร้าพี่น้อง
อืมคำหนึ่งเนาะ อื
โอ้
ม
เบาตัววี่กินแต่แซ่บเนาะ
น้องมินแล้วก็น้อยใจเนาะพี่น้องบางแต่กับเฮาถูกยากกับหมู่คู่กับมามาลีน้ำงานวันเกิดกับบริจัก
โอ๊ย
โอ้ย บักเอกงามหนึ่ง
บ่ให้ไปเล่นตำรวจ
สว่างเป็นยันกล้องพี่น้อง
บ่ให้ไปเล่นตำรวจเนาะ
อ่ะน้องเมีย
เป็นยูทูบเบอร์ได้ยันกล้องนั่น
แม่นเนาะ นี่เด้อเบิ่งเด้อเด้อสิว่าเป็นเป็นบุญตาเด้อ
อืม โดย
คลิปนี้ก็เฮฮากันเนาะพี่น้อง แซ่บขนาด
เออ อาซามิน
แต่
อ่ะน้องมิ้นน้อง
บัดนี้ซามิน
น้องมินน้องมินชิมดู
มิ้นบัดนี้
โอ้สิบ
ชิมดูชิมดูอร่อยไหม กินคำกินคำใหญ่ๆนะ
เอาใส่เพิ่นอะไรคำเดียว
เอาคำโตๆ
อย่าลืมไปให้เจ๊ด้วย
เจ๊ไม่ต้องกิน
เทไปกิน
เจ๊ตุ้ยแล้วสิ
อ้าว
โอเค
อืม
อืม
คำใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆเลยอื
อื
ม
ม
เป็นอะไรสมิน
เออ
แซ่บบ่
แซ่บ
น้อง
โดย
นี่เจ้าก็บ่กินเบื้องอันบักพร้าวมันน่ะ
มิ้น น้องมิ้นมักรสชาติหยังน้องมิ้น
เบื้องใจมันน่ะ
ของช็อกโกแลต
โอ
โอ้
ผิดพลาดเนาะบ่าวตัวบี้เนาะ
ช็อกโกแลตเนี่ยโอ้ยเจ้านี่
บาตบี้แหละคิดว่าเพิ่นมักมะพร้าวคือกัน
อื
หัวข้าวก็แซ่บ
ม อืม
แซ่บบ่
โดย
โอ้แต่นั้นซื้อมาบ่ถูกใจเพิ่นก็พอปานนั้น
แซ่บแซ่บ ขอบใจหลายๆ
โดย มีใครมาเซอร์ไพรส์มีเลยบ่
มีแต่มันเกิดแต่ตอนยังน้อยนี่แหละแม่ก็คือหายหาเค้ก วันเกิด
อืมซื้อให้เป่าสิบ่
แต่ โดยแบบตอนใหญ่มากแล้วก็บ่มีแล้วเพราะว่าใหญ่แล้วเพิ่นก็แต่แม่ก็บ่มีเงินแน่นะ
โอ้
โดย
โดยโดย
โอ้ยังดีเนาะสามียังมีวันเซอร์ไพรส์วันเกิดเนาะ
แม่น
สว่ากับสาวไลบ่เจอวันเกิดเลย
ดูฮอดวันเกิดบ่โอ
แม่น
อื้ มเนาะแต่ดูตน
เออตาลต้นเนาะ
กระบาบกระเบาะเรา กระบาบกระเบาะเรา
โดย
โอ้เจ้าอีตนข่อยบ่
โดยตาอยู่ต้นเนาะสว่างกับสลาย
มีแซงมาแกเห็นไหมแกงกิน
อ่าพี่น้อง
อ่ามื้อนี้เราก็ได้ซื้อตำเนาะเมนูตำมื้อนี้
ตำยังตำมะกล้วย
มีตำกล้วยตำซั่วตำมั่วแล้วก็มีขนมมี
ฉลองวันเกิดบ่
น้ำเป๊ปซี่มาสู่น้องมิ้นคนงามกินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแม่ของน้องมิ้น
เห็นกันละลายจัก
อ่าไปให้สามีนะขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ฝั่งไทย
เนาะ
เพิ่นก็บ่ให้ออกสื่อออกเสียงเนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้บาวตบี้มา
ฟังน้องมิ่นขอบใจก่อนเนาะ
ซื้อเค้กให้สามี ให้บาวตบี้มาเซอร์ไพรส์
โดย
อ่า
ขอบใจอันใหญ่ใจดีเนาะที่มาเซอร์ไพรส์วันเกิด ที่ซื้อให้ซื้อเค้กเนาะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องมินในมื้อนี้ก็ขอขอบมุกขอบใจขอให้ผู้ใหญ่ใจดีผู้นั้นมีแต่สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงขอให้ค้าขายง่ายมือให้ร่ำให้รวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
โดย โดยสาธุอ่า
เนาะน้องมิ่นเนาะ
อืม
ซื้อแท้ยังสั่งเพิ่นอยู่ ยังสั่งอันเหล็ก
อืมแล้วมื้อได้สิมาฮอด
อันเพิ่นฮักก็ได้หกเส้นเพราะว่าเหล็กตัวนี้มันมันอึดเด้แกนแกนของอัน้
อืม โอ
อลูซิ่งอะเด้
อืม
เราต้องได้สั่งเอาตัว
ซื้อมาเลยเขาจ้างสร้างเห็ดเนาะ
มาแล้วก็จ้างสร้างเขามาเฮ็ด
เด็กน้องมิ่นนะ
โอ
เล็กห้กเซนเนาะ
ตำก็เป็นตะกินเนาะตำกล้วย
เรือน้องมิ่น
ชิมดูแซ่บบ่น้องมิ่น
ตำ ตำข้าวปุ้นหรือว่าตำซั่วเนาะพี่น้องเนาะ
เค้กนี่
แซ่บ
มีแคบหมู
แซ่บ มากินกินสบายสบายตั้งกล้องนี่
มามากิน
โอ้แล้วอันนี้มันยังมันนี่
ของน้องโน่นะ
เมี่ยง
โอ้ของน้องนูงบ่ขอซื้อว่าของน้องมิ้น
น้องลง
ของน้องโน่
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่ว่าซื้อเค้กให้น้องมิ้นเนาะก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เดี๋ยวจะกินตามแล้วก็จะมากิน พากันกินว่าพี่น้อง และงานวันเกิดให้เพิ่น
ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไปไสมาไสก็ขอให้ร่ำรวยค้าขายง่ายมือก็ขอให้ร่ำรวย ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกอย่างในหน้าที่การงานให้มีแต่ความสุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้สลายเซ่ขอจบคลิปไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี